ดีครับผมจิกิดูไปดูปูนา นักเล่นเกมระดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก กลับมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะฮะวันนี้เราจะมาเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเล่นเกม ของ Nintendo Switch นะครับ วันนี้เราจะเล่นกัน Mario Kart แปด Deluxe นะครับ ไป เดี๋ยว เราเข้าไปเล่นเกมกัน ขอสักรอบหนึ่งก็แล้วกันนะครับ มาอันว่ามาเล่น ออนไลน์เลยดีกว่านะครับ เราต้องรอสักครู่นะ ใครชื่นชอบเกม เกี่ยวกับของ Nintendo Switch นะครับ ช่องเราก็มีให้ท่านได้ชมกัน หลายๆเกมเลยนะฮะ เอาแบบแข่งแบบ นี้เลยดีกว่า เอามี่ โอเค ใช้ชุดอันนี้เหมือนเดิม กำลังหาห้องอยู่นะครับ รอสักครู่หนึ่ง รู้สึกว่าจะต้องรอคิวก่อนนะครับ อ่า เตรียมนะครับ จะเราจะได้เล่นกันแล้วนะ มา เอาเลือกเป็นด่าน แรนดอมแล้วกันนะครับ อันนี้เราเล่นออนไลน์นะครับ ตอนนี้เราเล่นออนไลน์อยู่นะครับ จะเจอกันทั่วโลกเลยนะ นี่ทัชสกรีนไปที่หน้าจอก็จะ รู้ว่าเขามาจากที่ไหนกัน ชื่ออะไรกัน นะครับ มา เฮ้ย รถคันไหนไปเร็วจัง มีเสียงรถผ่านด้วย สี่ สาม สอง หนึ่ง let's go random ด่าน ว่าจะอยู่ด่านไหน ว่าจะเป็นชาอะไร เราจะได้แข่งสนามไหน ดึกดึก อ่า เป็นด่านของมอเตอร์คอร์สนะครับ ผู้เล่นทั้งหมด สิบสอง คน อืม บีบแตรทักทาย บีบแตรทักทายก่อน สะดุ้งกันเลย อืม อุ้ย ติดน้ำมัน เฮ้ย ลิลบ อือหือ เกือบไปแล้ว อยู่ที่สิบสอง โอ้ยติดน้ำมันนี่ครับ เราล้างท้ายอีกแล้วเนี่ย เก็บสองกล่องโอเค อึ๊บโอ้ยดิบหลุดโค้ง ไม่เป็นไรอันนี้วิ่งได้ เห็ดทองเว้ย วิ่งทะลุไปเรื่อยเฮ้ย โอเค โดนน้ำมันยังอยู่ที่โหลเหมือนเดิม ดาว พุ่งไปเลย พุ่งไปด้วยความไว เร็วแสง เฮ้ยติดหญ้า ที่อันดับสิบสองอีกแล้ว ดิบ ใช้ให้หมด ไป เฮ้ยโอ้โหมันใช้ ลูกกระสุนจรวด ที่สิบเอ็ด อื้อหือ โดนตัดหน้าหมดเลย ที่สิบสอง เราที่โลใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยสิบเอ็ดเฮ้ยโอ้โหนิดเดียวเอง ตกมาอยู่ที่โล โอ้ย เฮ้ย แย่จังแย่จัง มาเดี๋ยวลองอีกสักรอบนึงนะครับโอ้ รถคันไหนแรงจัง อ่ะเราจะเอาด่าน แบบ แรนดอมเหมือนเดิมหรืออันไหนดีอ่ะเอาแบบอันหน้าบ้าง ตอนนี้ทุกท่านกำลังอยู่กับเกม Mario Kart แปด Deluxe นะครับของ Nintendo Switch นะครับถ้าใครจะเล่นเกมนี้ มีแค่ Nintendo Switch เท่านั้นนะครับไม่ลงให้แพลตฟอร์มอื่น นะครับ ถ้าใครอยากเล่นเกมนี้ลอง หามาเล่นดูได้นะครับบนเครื่อง Nintendo Switch ถ้าใครมีนะครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ติดตามรับชมกันที่คลิปนี้นะฮะ ผมอาจจะเล่นไม่เก่งนะครับเพราะว่าผม ฉายา นักเล่นเกมอันดับบ๊วยที่ห่วยที่สุดในโลก ห่วยจริงๆ แรนดอม ว่าจะได้ แข่ง สนามไหน เอ้ย สนามลาวาใช่ไหม มีผู้เล่นทั้งหมดสิบเอ็ดคนนะครับ กัมเบอร์ราว มา บีบแตรไฟเลย แปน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  three two one let's go ไป บูมโอ้ยคันไหนมันแรงจริง ท่อคันไหนมันดังวะเนี่ย เฮ้ยล่วงอือหือ หลุดโค้งเรื่อยเลย เฮ้ย มั่วทางแล้วเนี่ย มั่วทางแล้วเนี่ยเฮ้ยรถคันไหนมันแรงแซงไปแล้ว เก็บกอง ติดคออีก ลองหนก่อนตอนนี้ อึ๊บอืมดิฟ กระโดด กระโดดโอ้ยโอ้โห มัน คันไหนมันแรงจริง เฮ้ยโอ้โหล่วงเลย เลยขอบ เราต้องจับจังหวะนะครับถ้าเล่นเกมนี้นะฮะ จังหวะไม่ดีก็อาจจะล่วงได้ ต้องทำให้ชินกับสนามนะครับผมเล่นมาตั้งนานแล้วไม่เคยชินกับสนามสักที ไม่รู้ทำไมเหมือนกันฝีมือผมห่วยไง ยูฮู ตอนนี้เรายังอยู่ที่อันดับสิบเอ็ดอยู่นะครับ เฮ้ย หลุดโค้ง ล่วงลาวา สงสัยเราจะอยู่ที่บ๊วยแน่เลย ที่บ๊วยแน่ๆถ้าเล่นแบบนี้ ไป รอบสุดท้ายแล้ว หลุดจากความเป็นบ๊วยได้ไหมเนี่ย ข้างหน้ามีอยู่คนหนึ่ง เฮ้ยหลุดโค้ง ไม่ทันแน่ๆเลยเนี่ย จะทันไหมเนี่ย ทำไมได้แต่เห็ดทองทำไมไม่ได้ ไอ้ลูกปืนสีดำเนี่ย มันจะพุ่งแซงอัตโนมัติ เฮ้ยได้หมดเลยทุกอย่าง โอ้ยเขาเข้ากันไปหมดแล้ว โอ้ยแพ้อีกแล้ว อันดับบ๊วยจริงๆ โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปเพียงเท่านี้ เราจะต้องกลับไปฝึกฝนมาใหม่ ขอโทษด้วยนะครับที่ติดตามรับชมคนห่วยฝีมือห่วยกับผมจิกิดูไปดูปูนา ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง สิบหก Geek Channel ด้วยนะฮะ จะมีคลิปให้ท่านได้ดูเรื่อยๆนะฮะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าว่าจะเป็นคลิปอะไร ไปแล้วครับ สวัสดีครับ อยากได้ถ้วยแบบเนี้ย แต่ไม่ได้ <laughs> เสียใจ เสียใจ บ๊ายบายไปแล้วครับ